หลายๆ คนคงอาจคิดว่าซื้อรถมือสองนี้จะโดนย้อมแมวไหม รถมีสวมซากไหม ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาหรือเปล่า ถ้าออกกับทางร้าน วี แปดแปด ของเราตอนนี้นะคะ พี่ๆสบายใจได้เลยนะคะ เพราะว่ารถของทางร้านเราเนี่ยทุกคันเลยนะคะ ไม่ผ่านการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนะคะ ตอนนี้เรามีรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้นานถึง หก ปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตรกันเลยทีเดียวนะคะอ่าและสำหรับวันนี้เมย์จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี คันนี้เป็นโฉมตัว J Plus นะคะ Z Edition ปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ คันนี้เนี่ยออกได้ทุกอาชีพเลยนะคะ ออกได้ทุกอาชีพจริง ๆนะคะ พี่ๆท่านใดประวัติเครดิตดีนะคะรอรับรถได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเมย์จะดันฟรีดาวน์ให้เลยนะคะ ออกรถไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยนะคะ แล้วก็แถมรับประกันเครื่องเกียร์กล่อง ECU ให้อีก หก ปีอีกด้วยนะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ก็สามารถออกกับทางร้านเราได้นะคะ ขอแค่ว่ามีอาชีพที่ชัดเจนนะคะ แล้วก็สามารถตรวจสอบอาชีพได้นะคะ ตรวจสอบรายได้ได้นั่นเองนะจ๊ะ คันนี้นะคะ ยังสภาพใหม่ๆอยู่เลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ผ่านการใช้งานมาน้อยมากๆเลยนะคะ เลขไมล์เนี่ยน้อยมากๆเลย ไมล์แท้นะจ๊ะพี่ๆจ๋าคันนี้นะคะจะได้เป็นสีขาวนะคะ สวยๆ สภาพสมบูรณ์เลยนะคะ ภายนอกสภาพสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ หากสนใจโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง หก หก แปด ศูนย์ สาม สี่ เจ็ด นะคะ เบอร์นี้เป็นเบอร์ของเมย์เองนะคะ แล้วก็สามารถแอดไลน์สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลย หรือว่าดูคลิปนี้แล้วนะคะ อยากจะเข้ามาชมรถด้วยตนเองเนี่ยร้านของเราอยู่ที่ถนน สามสี่ศูนย์ กมที่ สามสิบห้า นะคะ อยู่จังหวัดอยุธยาอยู่ก่อนถึงตลาดลาดบัวหลวงนะคะขาเข้ากรุงเทพนั่นเองนะคะ สนใจ ทักเบอร์ทักแอดไลน์มาได้เลย แล้วเดี๋ยวเมย์ส่งพิกัดให้นะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ